สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro สวัสดีชาวราศีตุลและลัคนาตุลทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันว่าด้วยเรื่องของดาวพฤหัสบดีย้ายราศีจากมังกรเข้าสู่ราศีกุมเป็นการชั่วคราว 6 เดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมจนถึงวันที่ 27 กันยายน 2564แน่นอนว่าการที่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีในครั้งนี้เนี่ยย่อมส่งผลดีกับทุกๆคนกับทุกๆราศีแน่นอน ชาวราศีตุลเองก็เช่นกันย่อมส่งผลการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องการเรื่องงานแล้วก็ความสำเร็จที่รออยู่นะคะ ก่อนที่เราจะมาฟังคลิปนี้เป็นคำแนะนำว่า 6 เดือนต่อจากนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลง จะต้องประพฤติปฏิบัติตัวอย่างไรให้เป็นแนวทาง ขอคนราศีตุลนะคะ ช่วงนี้แผ่วนิดนึงนะ ราศีตุลยอด Subscribe ลดลง แล้วก็ ยอดวิวลดลง เพราะฉะนั้นนะคนราศีตุลต้องไม่ยอมแพ้ราศีอื่นนะคะ ฝากกดแชร์ ฝากกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย คนที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ดวงนี้เป็นดวงที่ทำให้ฟรี ขอแค่กดติดตามแล้วก็ขอแค่กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน ส่วนถ้าใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ได้เลย ราคาเริ่มต้น 3 คำถาม 59 บาท 5 คำถาม 99 บาท แต่ถ้าเป็นดวงความรัก 3 คำถาม 99 บาท 5 คำถาม 149 บาท ส้มมะพยากรณ์ใน Facebook นะคะ อ่านกฎอ่านกติกาให้เรียบร้อยโอนเงินส่งสลิปแล้วพิมพ์คำถามมาได้เลยนะคะ สำหรับ ชาวราศีตุลก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆมันหลายปีแล้วแหละด้วยความที่ว่าดาวมฤตยูเองเนี่ยก็ยังเล็งดวงชะตาของชาวราศีตุลอยู่มันก็เลยทำให้เรื่องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยย้ายอยู่บ่อยๆย้ายแล้วย้ายอีกย้ายจนเหนื่อยย้ายจนเหนื่อยย้ายจนท้อแล้วเหมือนกันเนาะอดเอาอีกสักนิดนึงนะคะอีกแค่ปีครึ่งเท่านั้นเดี๋ยวดวงมันก็จะดีขึ้นแล้วแล้วประกอบกับว่าช่วงที่ผ่านมาดาวเสาร์เอยดาวพฤหัสเอยก็เดินไล่เบียดไล่บี้กันมาแล้วก็ซ้ำยังเดินวิปริตเดี๋ยวก็เดินหน้าเดี๋ยวก็ถอยหลังอีกนะ มันมีเรื่องอะไรติดขัดหลายอย่างตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณก็อยู่ในเรือนที่มันไม่ค่อยดีก็คือเรียกว่าเรือนอรินั่นแหละทำอะไรก็มีปัญหาอุปสรรคติดขัดแล้วดาวเรื่องของการเงินเองก็ไปอยู่กับดาวพระราหูอีกไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลคนราศีตุลเนี่ยผ่านมาได้ถึงวันนี้เนี่ยถือว่าคนราศีตุลสุดยอดมากแล้วส้มมาอยากจะบอกว่าอะไรที่มันติดขัดหรืออะไรที่มันค้างอยู่ทำแล้วมันไม่ได้สำเร็จโดยง่ายเนี่ยขออย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะหลังวันที่ 29 29 มีนาคมเป็นต้นไป อะไรที่อยู่ในระหว่างการเริ่มต้น หรืออะไรที่มันอยู่ในเรื่องของการบุกเบิก หรืออะไรก็ตามที่ทำมานานแล้วไม่สำเร็จสักที อย่าเพิ่งท้อ มันเปรียบเสมือนไพ่ The Chariot หรือไพ่นักรบอะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณตั้งใจและลงมือทำเนี่ย มันกำลังจะสำเร็จในที่สุด เดินหน้าค่ะ ลุยค่ะ สู้ค่ะ อะไรที่ทำอยู่ที่มันติดขัดหรือค้างอยู่ หรืออะไรที่อยู่ในระหว่างการเริ่มต้น ขอให้เริ่มทำต่อไป Keep going Keep forward look forward แสดงว่าทำต่อไป หลังจากวันที่ 29 มีนาคมเป็นต้นไป มันจะดีมากๆ ไม่จำเป็นต้องหยุดทำนะคะ มันอาจจะเหนื่อยบ้าง มันอาจจะท้อบ้าง บางช่วง แต่อย่าหยุดทำ เพราะมันกำลังจะสำเร็จสมประสงค์ในสิ่งที่ตั้งใจไว้ การงานมีความสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้า ใครรอคอยการบรรจุ ใครอยากสอบราชการลุยได้เลยเต็มที่ หรือใครที่ตกงานว่างงานมาก่อนหน้านี้ มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี ก่อนหน้านี้ไปที่ไหนสัมภาษณ์ก็ไม่ผ่านเลย หรือว่ามันมีอุปสรรค มันมีปัญหาเยอะ ตอนนี้คนตกงานว่างงานก็มีเกณฑ์จะได้งาน คนที่รอคอยความสำเร็จในเรื่องของงานก็จะมีในเรื่องของ การบุกเบิกฝ่าฟันด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง แล้วเจ้านายจะเห็นผลงาน ไม่ต้องรอการช่วยเหลือสนับสนุนจากใครนะ เพราะว่าตอนนี้หลังวันที่ 29 มีนาเราต้องสู้ด้วยตัวเอง เราต้องลุยด้วยตัวเอง บอกแล้วไงว่ามันเหมือนไพ่นักรบ ทำอะไรจะสำเร็จได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตน ส่วนในเรื่องของการลงทุนอาจจะมี partner อาจจะมีหุ้นส่วน การลงทุนจะสามารถขยับขยายได้ ใครที่รอคอยการกู้เงิน อาจจะกู้เงินมาเริ่มต้นลงทุนทำอะไรบางอย่าง สามารถที่จะกู้ได้กู้ผ่าน หรือตอนนี้ดาวเสาร์ก็ยังอยู่ในเรือนที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินก็อาจจะมีเกณฑ์กู้ซื้อบ้านซื้อรถที่ดิน มีเกณฑ์จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ คือมันมีเกณฑ์จะเป็นหนี้นั่นแหละ พูดง่ายๆ แต่มันเป็นหนี้แล้วมันได้ของชิ้นใหญ่ได้บ้านได้รถ แล้วได้อะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอัน คือมันอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่คุณทำแล้วมันจะมีความมั่นคง ชาวราศีตุลเนี่ย <sighs> ในเวลานี้บอกเลยนะ 6 เดือนต่อจากนี้เนี่ย มันจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก สภาพเดิมๆ ความเป็นอยู่เดิมๆ มันก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง มันก็กระท่อนกระแท่น ต่อจากนี้ไปมันจะมีโอกาสในการทำมาหากิน มันจะมีความสุข มีความเจริญ แล้วก็มันจะมีลู่ทางที่ทำให้คุณได้พัฒนาตนเอง สิ่งใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ นำพาให้เจริญก้าวหน้า เจริญรุ่งเรือง คนที่จะทำการค้า ก็จะประสบความสำเร็จหรือคิดสิ่งใดไว้อะขอแค่ลงมือทำ 1นะคะ ขอแค่ลงมือทำ 2อย่าหยุดทำ ขอแค่2อย่างนะชาวราศีตุล 1ลงมือทำ 2อย่าหยุดทำ แล้วมันจะสำเร็จได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนกันยา หากจะคิดทำอะไรวางแผนให้ดี คิดให้รอบคอบ แล้วจงลงมือทำเลย มันเป็นจังหวะที่ดีของดวงชะตา พูดง่ายๆว่าดวงเปิด สำหรับการเงิน สบายใจได้เลยนะ คือรายจ่ายโอ้โหนรกหมกไหม้มากก่อนหน้านี้โดยเฉพาะช่วงเดือนมีนาคม รายจ่ายจุกๆกันเลยทีเดียว แต่คุณก็หมุนได้อะเห็นไหม คุณก็หมุนได้จนแล้วจนรอด คือที่มันต้องจ่ายเยอะอะดาวราหูเนี่ยไปอยู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นเรือนการเงินของคุณนั่นเองแต่หลังจาก 14 เมษายน 2564 เดี๋ยวเขาก็จะหลุดออกจากกันแล้ว รอดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนมันก็จะการเงินคล่องตัวขึ้นสภาพคล่องทางการเงินดีขึ้น รายจ่ายต่างๆที่มัน เยอะแยะมากมายตอนนี้ก็จะเริ่มเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ขอแสดงความยินดีด้วยอดทนอีกหน่อยแต่เรื่องของการวางแผนการใช้เงินจริงๆเราก็ต้องวางแผนนะแล้วก็เรื่องอะไรต่างๆมันกำลังจะขยับดีขึ้นมันเหมือนว่าดาวหลายๆอย่างเริ่มส่งผลในทางที่ดีจะอยู่ในเรือนอริจะอยู่ในเรือนวินาศหรืออะไรใดๆมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็ไปสู่เรือนที่ดีขึ้นแล้วมันจะทำให้ดวงดีในทุกๆด้าน ลุยสู้อย่าท้อจงทำต่อไปส่วนความรักคนโสดจงโสดต่อไปไม่แนะนำให้มีคู่ไม่แนะนำให้มีแฟนส่วนคนที่มีคู่แล้วล่ะทำยังไงคนที่มีคู่ก็จำเป็นต้องยอมรับอะยอมรับทำความเข้าใจแล้วก็ประคับประคองความรักคือความเข้าใจคือไอ้ระหองระแหงง้องแง้งกันมามันเป็นเรื่องปกติลิ้นกับฟันกระทบกันเป็นธรรมดา แต่คุณต้องเรียนรู้ยอมรับและปรับตัวทำความเข้าใจซึ่งกันและกันความรักมันถึงจะยืดยาวส่วนในเรื่องของสุขภาพใครที่เคยเจ็บป่วยมาก่อนหน้านี้อาการจะดีขึ้นตามลำดับสุดยอดมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจงสู้จงอย่าหยุดทำและอย่าท้อถอยไหว้พระเทวดาพระพฤหัสเสริมดวงไหว้พระปางสมาธิขอพรเสริมดวงแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงสักหน่อยนึงนะคะหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างดวงตาคนตาบอดเสริมดวงสักหน่อยแล้วดวงจะเฮงๆปังๆกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ